ครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เราทำการฉีดปุ๋ยนะครับ ปุ๋ย 05234 นะครับ โมโนโพแทสเซียมฟอสเฟตนะครับ ที่เราใช้ฉีดนะครับ เป็นการฉีดรอบที่2นะครับ เป็นการฉีดรอบที่2ซึ่งรอบแรกก็ฉีดอาทิตย์ที่แล้วนะครับ การฉีดก็เน้นที่กิ่งก้านนะครับลำต้นกิ่งก้านนะครับ ในช่วงที่เราฉีดเนี่ยขอให้มัน ไม่มีฝนสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่เราฉีดนะครับ ต้นไม้ของเราก็สามารถกินปุ๋ยได้แล้วนะครับ แต่ปัญหาก็คือฉีดไปเนี่ยไม่รู้ฝนจะตกตอนไหน ถ้าฝนตกลงมาก็คือเสียเปล่านะครับ เราต้องฉีดใหม่นะครับ นี่คือความลำบากของการ ให้ปุ๋ยแล้วก็ฉีดฮอร์โมนในช่วงหน้าฝนนะครับ เนี่ย ต้องฉีดไป ให้ทั่วกิ่งก้านนะครับ หลังจากนั้นก็ฉีดแบบนี้นะครับ รักษาใบให้ดีนะครับ ใบชุดนี้นี่ คือมันจะเป็นใบที่ ไว้เลี้ยงลูกชมพู่ของเรานะครับ พวกนี้ ชมพู่ของผมอายุปีกว่าๆนะครับ ประมาณปี10 เดือนนะครับ ที่เห็นตอนนี้9 เดือน10 เดือนได้ประมาณนั้นนะครับ ประมาณปี10 เดือน หลังจากฉีดลำต้นเสร็จเราก็เอาใบนะครับ ฉีดด้านเดียวได้ครับ ไม่ต้องไปฉีดอีกด้านหนึ่งก็ได้นะครับ ตัวนี้ คือไม่จำเป็นต้องฉีดอีกด้านหนึ่งนะครับ เราฉีดด้านเดียวได้ ตอนนี้ลำบากครับลำบากที่ผมลากสายมือหนึ่งแล้วก็ถือกล้องมือหนึ่งนะครับ ก็เลยช้าหน่อยนะครับ จริงๆอ่ะจะเร็วกว่านี้ ฉีดไปเรื่อยๆนะครับ ของผมเนี่ยทั้งหมด80ต้นนะครับ ชมพู่80ต้นก็จะใช้โมโนโพแทสเซียมฟอสเฟตเนี่ย ทั้งหมดอยู่ที่10ช้อนโต๊ะต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ พูดง่ายก็คือ1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ การทำชุดดอกเนี่ยหลายๆคนอาจจะทำไม่เหมือนกันนะครับ มันก็มีหลายสูตรนะครับ ไม่ใช่ว่าผมทำไปแบบนี้บางคนอาจจะบูลลี่มานะครับ ว่าเขาไม่ได้ทำกันแบบนี้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับสูตรของใครของมันนะครับแต่นี้นะครับ เราแค่ฟังดูแล้วก็ศึกษาแนวทางไปนะครับ เพื่อที่จะนำไปประยุกต์ บางคนอาจจะมีสูตรของตัวเองต่างหากนะครับ บางคนก็มีสูตรที่เรียนรู้มาจากเพื่อนหรือว่าอาจารย์นะครับ ก็แล้วแต่สูตรของใครของมันนะครับ ซึ่งการทำของผม ผมก็ได้ผลดีนะครับ ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับ ประสบผลสำเร็จได้ด้วยดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับที่นำมาพูดคุยกันนะครับสำหรับใครที่กำลังจะทำชมพู่นะครับ อาจจะมีหลาย ๆ วิธีการที่จะทำนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการของผมนะครับ ที่เอามาแนะนำกันนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ อันดับแรกขั้นตอนแรกก็ใช้ปุ๋ยก่อนนะครับ ปุ๋ย ปุ๋ยเม็ดนี่แหละครับ สูตร8 24 24นะครับ ให้ ชมพู่ของเราก่อนสัก2รอบนะครับ ก็เฉลี่ยประมาณ อาทิตย์2อาทิตย์ หรือประมาณ10วันต่อครั้งนะครับ ในช่วงนั้นนะครับ หลังจากให้ปุ๋ยเสร็จแล้วอาทิตย์ต่อมาเราก็ดูสภาพใบนะครับ ใบเนี่ยเริ่มเขียวแบบนี้นะครับ เริ่มเขียวแบบนี้นะครับ หลังจากที่ให้ไป2รอบแล้วนะครับ เราก็ทำการฉีดโมโนโพแทสเซียมฟอสเฟตนะครับ ตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย ทำการฉีดประมาณ 2-3 รอบเหมือนกันนะครับ เฉลี่ยอาทิตย์ละครั้งนะครับ เฉลี่ยอาทิตย์ละครั้ง หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราฉีดตัวนี้เสร็จเราก็จะทำการบล็อกต้นนะครับ โดยใช้สารนะครับ สารที่เราจะทำการบล็อกต้นก็เป็นสารแมคโครนะครับ ก็รอดูนะครับ ผมจะทำคลิปลงให้ทุกท่านได้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับการทำต้นนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ผมเนี่ยช่างลำบากเหลือเกิน <laughs> มือหนึ่งฉีดมือหนึ่งถือกล้องลากสายก็มีแรงพอนะครับ ดูนะครับ สายยาวเลย ก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ขอตัวฉีดฮอร์โมนก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยน้ำยาจะหมดก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ